สวัสดีครับ หลังจากตอนที่หนึ่งนะครับ เราได้สร้างนะครับน้องกะทินะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เชิญน้องเข้ากลุ่มเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้ อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องเนี่ยส่งแจ้งเตือนด้วย Messaging เอ พี ไอ มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปจัดการนั้นนะครับ ผมจะปิดข้อความตอบกลับอัตโนมัติซะก่อนนะครับ โดยการมาที่เมนูนี้นะครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ก็คือเข้ามาที่ manager dot line dot biz นี่แหละนะครับ ก็จะเจอคำว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาปิดข้อความตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ปิดเลย หยุดการใช้งานโอเคนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะต้องไปใช้บริการนะครับ ที่ชื่อว่า Chat GPT นะครับ เพื่อให้ช่วยเขียนโค้ดให้นะครับ เราไม่ต้องคิดเองเนาะนะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Chat GPT นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Chat GPT แบบนี้เลยนะครับเขาถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วยหรือนะครับอ่าผมก็จะบอกว่านะครับอ่าช่วยเขียนโค้ดหน่อยนะครับ ช่วยเขียนโค้ดนะครับ การส่งไลน์แจ้งเตือนนะครับ ช่วยเขียนโค้ดการส่งไลน์แจ้งเตือนด้วย Messaging เอ พี ไอ เนาะนะครับ ไลน์นะครับ Messaging เอ พี ไอ นะครับ ช่วยช่วยเขียนโค้ดนะครับผมต้องการโค้ด App Script นะครับ เดี๋ยวจะระบุไปเลยนะครับ เขียนโค้ด App Script นะครับ การส่งไลน์แจ้งเตือนนะครับ เข้ากลุ่มนะครับ เข้ากลุ่มด้วย Line Messaging เอ พี ไอ โอเคนะครับ ข้อความหรือว่าพร้อมก็น่าประมาณนี้น่าจะเขียนโค้ดให้เราได้เลยแหละนะครับ จากนั้นผมก็กดส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเขียนโค้ดให้เรานี่นะครับเขาเขาบอกว่าขั้นตอนให้คุณไปสร้างนะครับ ไลน์ก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะได้ไปสร้าง ไลน์ โอ เอ นะครับ เอา Official Account มานะครับ แล้วก็เอาบอทเข้ากลุ่มนะครับเขาจะบอกขั้นตอนนะ ซึ่งตอนนี้เราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนี่นะครับ เขาก็จะมีโค้ดนี้ให้เราแล้วนี่นะครับ แล้วเขาก็จะอธิบายวิธีตั้งค่าการใช้งานนะครับ ว่าจะต้องเอาอะไรส่งไปนะครับ ไปทำ trigger อะไรนี่นะครับ มีคำแนะนำเพิ่มเติมโอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำการคัดลอกสคริปต์นี้นะครับ นี่คัดลอกสคริปต์นี้ จากนั้นสคริปต์นี้เราจะต้องไปสร้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกันนะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน เก้า จุดนะครับ นี่นะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน เก้า จุดนะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับใหม่นะครับแล้วไปที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปที่สคริปต์ของ Google App นะครับ อันนี้เราฝึกเขียนเองเลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มสร้างสคริปต์ได้เลยครับ พอกดสร้างสคริปต์เสร็จนะครับ มันจะขึ้นฟังก์ชัน my function นี้เราลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วางโค้ดที่เราได้จาก Chat GPT ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โครงการไม่มีชื่อเราคลิกที่โครงการไม่มีชื่อนะครับ เราก็ตั้งชื่อหน่อยนะครับ เป็น Line นะครับ Messaging เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อได้เลยครับ นี่นะครับ อันนี้โค้ดนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะแจ้งเตือนได้นั้นนะครับ มันก็จะมีอยู่สอง สองค่าเนาะที่เราจะต้องเอามาเซตนะครับ ตามนี้นะครับ อันแรกเขาเรียกว่า access your channel access token กับ your group ไอ ดี นะครับ เอาอันแรกก่อนนะครับว่า channel access token เราจะไปหาที่ไหนนะครับ Channel Access Token เนี่ยเราจะต้องไปหาจากตัว Messaging เอ พี ไอ นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Line Developer เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ manager dot line dot biz นะครับ เราก็จะต้องนะครับ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเอาง่ายๆแบบนี้เลยก็ได้นะนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า developer นะครับ line dot biz นะครับ developer นะแล้วก็วรรค line นะครับ L I N E นี่นะครับ developer line พิมพ์แค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ และเราก็ไปที่ลิงก์นี้ line developer นะครับ เพื่อจะมาเอานะครับค่า channel access token ของของ line โอ เอ ตรงนี้นะครับอ่าจากนั้นไปที่ console อีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่น้องกะทินะครับ ถ้าไม่เห็นน้องกะทิเราก็ไปที่ provider ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขึ้นมาแบบนี้อันเดียวกันนะครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ Messaging เอ พี ไอ นะครับ นี่มาที่แท็บนี้ก่อนคลิกนะครับ จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างนี่นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง เราจะเห็นคำว่า Channel Access Token นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสีดำชื่อว่า Issue นะครับ ให้กดหนึ่งคลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ มันจะเปิด Issue ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มคัดลอกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกคัดลอกหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นคำว่า Copy แล้วก็หายไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอากลับมาที่ตัว App Script นะครับ แล้วก็ลบภาษาอังกฤษตัวนี้ออกไปนะครับ ให้เหลือเครื่องหมาย double quote ครอบไว้เหมือนเดิมนะนะครับเนี่ยกด delete แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ Ctrl V นะครับ มันจะยาว สองบรรทัดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือ Channel Access Token นะครับ อันที่ สอง Your Group ไอ ดี นะครับ การที่จะรู้รู้ Group ไอ ดี เนี่ยครับ มีวิธีการง่ายๆเลยนะครับ โดยการเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ และให้เราพิมพ์คำว่า webhook site นะครับ w e b h o o k แล้วก็ site webhook site กด enter เข้าไปแบบนี้เลย นี่นะครับเปิดเข้าไปแบบนี้นี่นะครับ หน้าตาของ webhook site เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรค้างอยู่เดี๋ยวผมลบทิ้งไปหมดก่อนให้มันว่างๆแบบนี้เลย ให้มันขึ้นคำว่า waiting for first request อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้คุณ copy ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ copy หนึ่งครั้งนี่คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บมันเป็นการ copy เรียบร้อยนะครับ พอ copy เสร็จเนี่ยนะครับ ให้เรากลับมาที่นะครับตัว Line Developer ของเราเนาะนี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Developer นะครับ และมันจะมีคำว่า Webhook Setting อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ให้เรากด Edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ วาง webhook site ลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราต้องการหา Group ไอ ดี ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มอัปเดตเลยนี่นะครับ พอกดอัปเดตเสร็จนะครับ ให้เราเปิด use webhook ตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กด verify หนึ่งครั้งครับ มันจะต้องขึ้น success แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ พอมันขึ้น success แบบนี้แปลว่านะครับ ตัว Line Messaging เอ พี ไอ น้องกะทิของเราตอนนี้นะครับ ได้เชื่อมกับ webhook site เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราจะไปหา Group ไอ ดี อย่างไรนะครับ เราก็ไปที่ไลน์กลุ่มน้องกะทิอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ผมก็จะต้องมาที่ไลน์กลุ่มน้องกะทินะครับ ซึ่งตอนนี้อ่าโอเค ไม่ใช่โทษทีนะครับ เราจะต้องมาที่กลุ่มทดสอบแจ้งเตือน ซึ่งมีน้องกะทิอยู่ในกลุ่มสิอ่ามาที่กลุ่มนี้นะครับ เราต้องการทราบว่ากลุ่มนี้อ่ากลุ่ม ไอ ดี คืออะไรใช่ไหมอ่าและก็น้องก็อยู่ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ หรือส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า hi กด enter แค่นี้พอนะครับนี่นะครับ พอเรากดแค่นี้ปุ๊บนะครับ พอเรากดแค่นี้ hi นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาที่ webhook site นี่นะครับ webhook site ก็จะนะครับได้สัญญาณนะครับ hook มาที่ตัวเว็บเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้งเลยว่านะครับที่คุณได้กลุ่ม ไอ ดี ของคุณคือกลุ่มอะไร เพราะคุณมีการสื่อสารกับ webhook site เรียบร้อยผ่านน้องกะทินะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมจะคลิกลงที่โพสต์แรกนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาจะบอกว่า Group ไอ ดี คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้ามันจะมีคำว่า Group ไอ ดี นะครับ User ไอ ดี อย่างเงี้ยนะครับ เรา Copy ตรงนี้เลยครับ Group ไอ ดี นี่นะครับ Copy เลยครับ คัดลอกนี่นะครับ วิธีการหา Group ไอ ดี หาง่ายๆแบบนี้เลย พอเราได้ตัวนี้เสร็จนะครับ เราได้ Group ไอ ดี เสร็จ เราก็จะเอาไปใส่ที่ App Script ครับนะครับ บรรทัดที่ สาม นี่นะครับ your group ไอ ดี นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้ ก็กด delete ทิ้งไปเลย ก็ให้เหลือ double quote แบบนี้ Ctrl V เรียบร้อย พอเราได้ค่าสองค่านี้นะครับ แปลว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกสคริปต์นี้ไว้เลยนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ บันทึกเสร็จ เราจะเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ได้สองอย่างแล้วมันจะแจ้งเตือนยังไงนะครับ เราก็จะต้องนะครับ เอาตัวนี้ไปใส่ webhook ที่ใช้งานจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ คลิกเลย เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราไปที่รูปเฟืองตัวนี้ตั้งค่านะ เลือกประเภท จากนั้นเลือกเว็บแอปครับ อ่า เลือกเป็นเว็บแอปนะครับ ให้เปลี่ยนสิทธิ์จากฉันเป็นทุกคนนะครับ ตรงนี้เลือกเป็นทุกคน แล้วก็กดปุ่มทำให้ใช้งานได้ครับ พอกดให้ทำใช้งานได้เสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะมีการตรวจสอบสิทธิ์ แล้วก็กดให้สิทธิ์เข้าถึง อ่า นะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่บัญชีอีเมลของเรานะครับ ไปที่ Advanced คลิกครั้งหนึ่งครับ แล้วคลิกไปที่บรรทัดที่ชื่อว่า Go to Line Messaging เอ พี ไอ Unsafe ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับเลื่อนหน้าจอลงมานิดนึง เราจะเห็น Allow แปลว่าอนุญาตนะครับ ให้สคริปต์มันเข้าถึงหรือว่าทำงานได้นั่นเอง แล้วก็รอมันประมวลผลสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะได้เส้น webhook ของสคริปต์มานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ และเราจะเห็นปุ่มคัดลอกอยู่ตรงนี้ ให้เรากดคัดลอกหนึ่งครั้งสำหรับสคริปต์นี้นะครับ เพื่อเราจะนำลิงก์นี้แหละไปทำเป็น webhook สำหรับให้น้องกะทิแจ้งเตือนในกลุ่มได้นั่นเองนะครับ กดเสร็จสิ้นไปครับ จากนั้นนะครับ กลับมาที่นะครับ Line Developer ของเรานะครับ ไอตัว webhook dot size นี่เราทำตรงนี้เพื่อต้องการหาค่า Line Group ไอ ดี เฉยๆนะครับ หมดประโยชน์แล้วเราได้แล้วนะครับ แล้วก็กด edit ครับ แล้วก็ลบนะตัว webhook นี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ Control V นะครับ ตัว webhook หรือว่าลิงก์จาก App Script นะครับ นามสกุลท้ายจะเป็นไม่ใช่นามสกุลโทษทีพูดผิด <laughs> ท้ายลิงก์จะเป็น slash exec นะครับ exec แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดอัปเดตเลย เรียบร้อย Verify อีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจ Success โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับตัวสคริปต์นี้นะครับเนี่ยสคริปต์ตัวนี้จะทำงานกับ ไลน์ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสคริปต์เขียนอย่างไรนะครับ สั่งให้ทำอะไร มันก็จะทำงานตาม message นะที่เรากำหนดนะครับ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะทดสอบง่ายๆ โดยการส่งคำว่าแจ้งเตือนมีอัปเดตใหม่นะครับ ส่งเข้ากลุ่ม ไลน์นะครับนะส่งเข้ากลุ่ม ไลน์ตอนนี้มันจะทำงานจริงไหมนะครับ วิธีการทดสอบง่ายๆนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ครับ เรียกใช้เลยครับ เขาเรียกว่าเรียกใช้สคริปต์นี้นี่นะครับ ถ้ามันทำงานสำเร็จมันจะต้องมีคำว่าแจ้งเตือนมีอัปเดตใหม่ในกลุ่มนะครับในกลุ่มทดสอบนะครับอ่านี่กระพริบละที่นี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ มีคำว่าแจ้งเตือนมีอัปเดตใหม่นะครับ แปลว่าตอนนี้นะครับน้องกะทินะครับหรือ Line Messaging เอ พี ไอ ของเรานี่สามารถที่จะแจ้งเตือนในกลุ่มได้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อน้องแจ้งเตือนได้แล้ว ต่อไปเราก็เอาโค้ดนี้ไปพัฒนาต่อนะครับ เช่นนะครับ ไป รับข้อความจากเว็บแอป ไปรับ message จาก Google Form อย่างเงี้ยนะครับ และเราก็ให้มันแจ้งอัตโนมัติโดยไม่ต้องมาคลิกปุ่มนี้โดยการทำ trigger นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป อี พี ถัดไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปสำหรับ อี พี นี้นะครับ ขั้นตอนการแจ้งเตือนนะครับ เบื้องต้นถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับ ใครทำมาถึง อี พี สอง น่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปก็แล้วกัน อี พี นี้ก็สวัสดีครับ